ครับสวัสดีครับมื้อนี้เฮาก็สิมาฝึกพิณกันต่อครับ มื้อนี้ก็ สิพาฝึกในลักษณะนี้นะครับทางนี้ล่ะมื้อนี้ ก็สิเอา ที่เฮาได้ เรียนพื้นฐานตั้งแต่ตอนแรกนะครับที่วิธีการดีดพื้นฐานการดีดแล้วเฮาก็สิเอามาใช้แล้วก็เอามา ไล่ลงตามจุด mark นี่นะครับเด้อ เฮา mark จุดไว้ก่อนครับเอากระดาษกาวไอ้กระดาษ ไอ้เทปกาว ติดไว้ก่อนก็ได้ครับติดไว้ชั่วคราวครับเด้อเพื่อเฮาสิได้จำได้ครับ เนี่ย วันนี้ก็สิพาดีดในทำนองนี้เด้อครับเด้อมื้อนี้สิพาทุกท่านฝึกหัด หรือว่าเป็นพื้นฐาน ในการดีดพิณของเฮานะครับ มื้อนี้ก็สิพาฝึกในลักษณะนี้เด้อครับเด้อ <coughs> เพราะว่าการดีดลักษณะเนี่ย มันไปใช้ หลายเด้อครับนี่เขาฝึกไว้ฝึกพื้นฐานไว้ครับฝึกให้คล่องเด้อครับบัดนี้เฮาก็สิมาเริ่มเรียนกันเนาะครับเนาะ ครับเริ่มแรกเด้อครับเด้อ ดีดสายเปล่า สายหนึ่งก่อนสายสองก่อนนะครับเด้อสายสองก่อน แล้วก็ดีดสาย นี่นะครับสายหนึ่ง สองเทียโดยที่สายหนึ่งนี่ดีด ลงเราก็ดีดขึ้นนะครับเด้อเบิ่งนะครับเด้อ เริ่มต้นด้วยประโยคแรกนะครับเด้อประโยคแรก นี่ครับคือประโยคแรกครับเอาแค่นั้นครับ ช้าๆเขาฝึกเร็วมันสิจำบ่ได้ค่อยๆไปครับ ประโยคแรกครับประโยคแรก เอาได้ครับเด้อแต่ว่าผมก็เคยสอนมาแล้วล่ะครับแต่ก็เฮามาทวนกันอีกเทื่อนึงแล้วก็สิได้พาไล่ ไปในทางนี้นะครับเด้อ3 4นี่ประโยคแรกประโยคแรกบัดนี้ดีดต่อเนื่องนะครับดีดต่อเนื่องดีดต่อเนื่องนะครับบัดนี้ ดีดต่อเนื่องฟังเด้อครับเด้อฟังเด้อ เอาละครับอันนี้หลักการดีดต่อเนื่องโดยที่ว่า ประโยคแรกเขาลง เสียงล้าก่อนเนี่ยสายสองเสียงล้าก่อน ประโยคต่อไปครับต่อเนื่องลงสายหนึ่งนะครับ ไปเรื่อยๆ มันจะติดต่อเนื่องสิครับ เอาไหมนะครับเด้อเทียนหนึ่งครับค่อยๆไป ขันเฝ้าหลายมันสิจำบ่ได้ฮะมันจำได้มันก็สิบ่แม่นครับเอาแค่นึงครับ ประโยคแรกครับประโยคแรก นี่ ต่อไปว่าประโยคต่อเนื่องครับ โอเคครับ ได้กันแล้วเนาะครับบัดนี้ เขาสิมาลงได้บัดนี้ครับเขาสิมากดลงได้บัดนี้กดลงตามจุด mark นะครับเด้อ เขาก็กดตามจุด mark นะครับบัดนี้ไล่ไปจากจุด mark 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 ที่เขา mark กันไว้นะครับเด้อ <coughs> เบิ่งเด้อครับบัดนี้เด้อโดยที่เขาใส่นิ้วเดียวก่อนก็ได้ครับใส่นิ้วเดียวก่อน ใส่นิ้วเดียวก่อนไล่ลงไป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 แล้วค่อยๆไล่กลับไล่กลับเอาเด้อครับเด้อค่อยๆฝึกกัน เจ๊ครับเอาไม้เช่นนึงครับเอาสองช่องนี้ก่อนนะครับเนาะสองช่องนี้ก่อนให้มันคล่องก่อนคล่องไปทีละช่องก่อนทีละช่องสองช่องก่อนเอาซ้ำนี้ก่อน ครับเด้อ โอเคครับพอได้สองซ่องแล้วเฮาก็สิลงมาเรื่อยๆเด้อครับบัดนี้ ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆ เบิ่งเด้อครับเด้อบัดนี้เด้อ โอเคครับนี่แหละครับ ให้เฮาฝึกกันนะครับฝึกไล่ลงไปเรื่อยๆไล่ลงไปเรื่อยๆไล่ลงไปเรื่อยๆตามจุดมาร์กนะครับเด้อแล้วก็ไล่กลับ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 นะครับโดยเฮาฝึกใส่นิ้วเดียวก่อนก็ได้นิ้วซี่ไล่ลงไปลงไป พอมาฮอดสุดท้ายเฮาก็ค่อยไล่เอานิ้วนางก็ได้ครับนิ้วนางนิ้วซี่ก็ได้ไล่ขึ้นมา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 เป็นนิ้วน้ำครับ บัดนี้ เฮามาเบิ่งนี่เด้อครับบัดนี้ตำแหน่งนิ้วเด้อบัดนี้สิสอนตำแหน่งนิ้วนะครับเฮาสิจากเมื่อกี้เฮาไล่ใส่เฉพาะนิ้วเดียวลงไป นิ้วเดียวขึ้นมานิ้วเดียวขึ้นมาเพื่อนิ้วเดียวนี่ก็เพื่อให้เฮาจำให้ได้ว่าแต่ละช่องใดจะให้เฮาดีดจังหวะให้ได้ มันก็ค่อยเอามาใส่นิ้วเอา3นิ้วนี่ก็ได้ครับ3นิ้วพอเฮาเก่งแล้วเฮาก็ฝึก4นิ้วได้ เพื่อให้มีกำลังนิ้วกดลงไปครับการกดเฮาก็บ่ต้องกดแฮงเด้อครับเด้อกดแค่มันแตะลงไปตรงเฟสก็พอแล้วถึงเฟสก็พอแล้วเฮาบ่ต้องกดจมลงไปคือกีตาร์เด้กีตาร์นี่กดแรงบ่ต้องปานนั้นครับ เอาเด้อครับเด้อ3 4เบิ่งตำแหน่งนิ้วเด้อครับเด้อ เบิ่งตำแหน่งนิ้วครับ ไล่กลับครับอันนี้ เนี่ยนี่แหละครับให้ทุกคนนะครับเด้อฝึกไล่ขึ้นไล่ลงไล่ขึ้นไล่ลง เขาฝึกในตำแหน่งนี่แหละครับเขาก็สิได้จำถึงทำนอง จำถึงจังหวะจำถึงจุดที่เขาสิไล่ขึ้นไล่ลงนี่ครับเพราะว่าทางพิณ โดยหลักแล้ว ก็สิไปตามจุด mark นี่เลยครับจำจุด mark นี่ให้ได้เลยครับเด้อเคล็ดลับง่ายๆครับ ที่ผมนำมา ฝึก ให้ทุกท่านพากันฝึกเพื่อที่จะ ได้เป็นพิณกันนะครับเด้อ เฮาฝึกช้าๆก่อนครับคันบัดนี้คันเฮาได้แล้วเฮาชำนาญเฮาคล่องแล้ว เฮาค่อยเพิ่มจังหวะลงไป จังหวะให้มันเร็วขึ้นนิดนึงกระชับนิดนึง อยู่ที่ตัวเฮากำหนดเด้อครับเด้อ บัดนี้การดีดเนี่ยเฮาสิดีด ย่ำอยู่หลายส่ำใดแล้วแต่เฮา2เทื่อ3เทื่อ4เทื่อแล้วแต่เฮาครับเนี่ย ย้ำการย่ำก็คือจั่งซี้ครับ เนี่ย ย่ำอยู่จั่งซี้ครับ จักเทื่อก็ได้ครับ บัดนี้เบิ่งเด้อคันเฮาเพิ่มความเร็วขึ้นมาจังหวะเร็วขึ้นมามันก็สิเป็นลักษณะเนี่ยสำเนียงมันก็สิได้ยินออกว่าโอ้เป็นพิณ เฮาก็สามารถฝึกให้เฮาม่วนเจ้าของได้นะครับเด้อ โอเคครับส่ำนี้ล่ะ ครับมื้อนี้เฮาก็มาฝึกกันจั่งซี้ครับ เพราะว่าการฝึกพื้นฐานจั่งซี้ มันสิต่อยอดให้เฮาได้ อย่างถูกต้องเด้ครับคันเฮาฝึกพื้นฐานทั้งเนี่ยให้มันแน่นครับเฮาจำถึงทางที่พิณสิไป จำถึงจังหวะในการดีดในลักษณะนี้ครับลักษณะของมือนี้มือที่พาสอนมือนี้ครับ ดีดลง ลงขึ้นลงลงขึ้นลงเนี่ยครับไอ้จังหวะเนี่ยเฮาซ้อมหลายๆครับฝึกหลายๆบัดนี้มันก็สิเป็น เฮ็ดให้เฮาเนี่ยสามารถ มีความเก่งแล้วก็มีความ ถนัดในเรื่องของการเล่นพิณในความชอบของเจ้าของในมือต่อๆไปได้ครับ บัดนี้เฮาก็สิได้ต่อยอดเจ้าของเองได้เด้ครับการฝึกดนตรีเนี่ยมันอยู่ที่เจ้าของนะครับ ผมก็มีหน้าที่ที่จะมาแนะนำให้ทุกท่านถ่ายทอดให้ทุกท่าน นะครับเด้อให้ไปฝึกไปฝนกันครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนครับเดี๋ยวเทื่อหน้าผมก็สิ เอามา แนวทางการสอนมาเพิ่มมาให้อีกครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ